เป็นตา
ใส่ผักเทียมจ้ะส่วนหมอกะอาเราคุณกับ สำบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเลยเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยรวมทั้งที่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะแม่น้องโซก็ทักทายสำบายดีมื้อนี้แม่น้องโซก็สิมาใส่ฝุ่นกาแฟพี่น้องเอ้ยสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการใส่ฝุ่นกาแฟแต่ว่าเฮาต้องไปหายฝุ่นก่อนแล้วเฮาก็จังเอาไปใส่เอาใส่อยู่สวนพี่น้องเอ้ยอันหายมื้อนี้ก็มามื้อนี้ก็มาหลายคนเติบอยู่มาก็มีพ่อน้องโซกแล้วก็มีอาวแล้วก็มีอาซอยกันสี่คนพี่น้องเอ้ยเออแม่น้องโซกเฮ็ดผิด สี่คนพี่น้องเอ้ยมาสี่คนมื้อนี้มาใส่ฝุ่นกาแฟแต่ว่าก่อนไปกับแม่น้องโซกอะขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแม่น้องโซกเนาะมากดไลค์กดแชร์ให้จะได้แม่น้องโซกอะขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องติดตามรับชมไปนะแม่น้องโซกว่า วิธีใส่ฝุ่นกาแฟหรือว่าฝุ่นกาแฟคือแนวใดไป อันนี้ก็สิเป็นฝุ่นกาแฟพี่น้องเอ้ย อันหลังจากเขาเจ้าสีแล้วมักกาแฟที่เฮาเก็บมาแล้วแล้วเฮาก็จะไปตากแห้งหลังจากตากแห้งแล้วเฮาก็มาสีคล้ายๆกันกับข้าวเปลือกเฮาแหละพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่เกล็ดมันนี่ นี่เกล็ดมันนี่พอมันเน่าแล้วแล้วเฮาก็ เอาไปใส่เอาไปเฮ็ดฝุ่นไปเฮ็ดฝุ่นใส่อันสวนกาแฟที่เฮาปลูกใหม่บ่หรือว่าสวนกะเก่าบ่ใส่ได้เบิดซุอย่างพี่น้องหรือว่าสิใส่พืชผักก็งามเพราะว่ามันเบาแล้วก็มันเน่าแล้วว่าซั่นซะฝุ่นกาแฟนี่ อันมีคุณประโยชน์ตั้งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นในหรือว่าเป็นเปลือกเนาะในมันก็กินได้แต่ว่าเปลือกก็ใส่ฝุ่นได้พี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิคุมหายฝุ่นกาแฟก่อนเพราะว่าเผาสิเอาไปใส่สวน อันนั้นก็สิเป็นพ่อน้องโซกแล้วก็อาวแล้วก็อาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เพราะว่าสิมาหายฝุ่นกาแฟเพราะว่าเฮาสิเอาฝุ่นไปใส่มื้อนี้
ไงไง ไงงองไงงอง ว่าหมูกรอบเบิดอ่ะ อยู่ป้า
ถึงไหม ไว้อะไร โอ้ย
ทางลงที่ดวง คาราแม่กะ เป็นตาตอนมันเป็นน้ำลูก <laughs> ตั้งแต่เป็นตาอย่างครัวโลด เกี่ยวเป็นชักกับลูกแล้วลูก
เคยจะบีบออกมาได้เลยปัดให้อย่างมันจะไม่ได้
ใส่ไปแล้วนะ หายจะไปเตะน้ำ
ไปเอาไปอ่ะ
เอาถอดเรือมันแน่โลด ถอดหนึ่งเขาย้ายมันไปใกล้หลาย
เอาอีกแล้วเอาเสีย
ฮะ
เสือก็
ให้ระเบิด ทางทาง ทางลงไป เดินมาเป็นแถวเดินมัดมันจะบุลบ
ตีมันเขาปากคือ นี่กันแล้วนะ
ทางทาง ยินหรือบ่ ทางลงแห้ง
ฟังก็ฟังเนี่ย
ให้มันแน่น ทางลุย แห้งเปาะไอ้คือสิมาลาย ไป ทาง เร็วๆ ไป ย่างไว้ในดวงเอ้ย ขึ้นไปที่ห้าคำค่ำตะเวนมอดตกดินเออฮะ บ่เนาะลูก จักแล้ว
ให้แหละอันนี้หมูอารมณ์ไปเท
เอาไปเทเลยบ่ เขามันเละเนาะ บาย มันบก ขายมันเละก่อน
ตอนนี้ก็ให้ได้หลายเติบเลย เดี๋ยวมันต้องโซกก็สิไปมัดกับอาสองคนมัดแต่ว่า แต่ว่าส่วนไห้หันให้พ่อน้องโซกับอาวเพิ่นไห้ต่อไปแต่ว่าผู้มัดก็มัดผู้ไห้ก็ไห้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าจะน้อยเฮาก็จะได้เอาลงไปยายใส่โกกระเพหั้นนะ
รถแล่นออกบ่
ดีบ่ รถไฟ
รถข่อย พอสิ
มันสิลงมาลงให้กู
จะทำ นี่ ขายออกให้เจ็ดล้าน
แปดล้านได้ซื้อ
เป็นขาย รถใหม่ บูดดอกจะเอามาแปลงขาย เมื่อเคยพาจะไปเบิ่ง
ทางสวรรค์นะหลุดงาม
เห็นสนิกคันหนึ่งในหาของเขา
ให้กะประมาณอัน สองสามร้อยสอบพู้นแหละพี่น้องเอ้ยจังสิพอนี่ก็ได้ เพราะว่าสวนอันสวนกว้างแน่
ข้าวมาสนุกอ่ะ
หมูจะขายรถบ่
อันที่จริงมันก็บ่ได้หนักดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเบานะเพราะว่ามันเป็นเปลือกแบบ แบบคล้ายๆกันกับอัน อันนั้นขี้เขาที่ว่าอันขี้แกบว่าซั่นซะถ้าจังหวัดแม่น้องโศกที่จริงมันก็บ่ได้หนักพอปานใดสอบหนึงก็สิประมาณได้บ่สิบโลที่ก็อาจบ่ได้ครับเพราะว่าอันแม่น้องโซกับฟ้าวเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใส่ฝุ่นกาแฟแล้วนี่แม่น้องโซก็จะได้ลงเมื่อบ้านเพราะว่าอันเขาหน้าแซงหันสุกแล้วเพราะว่าอีเมลโทรมาว่าอันเขาเหลืองเลยพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซก็เลยสิลงเกี่ยวเขาแต่ว่าหลังจากใส่ฝุ่นแล้วนี่แหละสิได้ลง
อันหนึ่งหันเว็บเว็บไอจีนห้าล้านไปเสียงกลัวเลยสำออกมาแต่ห้านสำออกมาแต่ห้านเสียงอันเสือใหม่เฮ็ดขาดใหม่ขายออกได้อยู่ดอกสำจะละซื้อมาแต่ไส
ตาเด้อให้แม่เฮ็ดแล้วก็ป่นว่าป่น เห็นเลยแล้วก็ผักผักผักปล่อยน้ำลวงสดเอาแกงเต็มแป้งลายเนาะเป็นน้ำแดงๆขดใส่ขวดหนึ่งหนึ่งเนาะ
โอ้
แกงไก่ใส่ผักสไลด์จะเคยกินบ่
ไผ่ใหญ่ไผ่
ตอนนี้กาแม่น้องโซกับอาก็เลยมัดเรียบร้อยแล้วก็ส่วนพ่อน้องโซกแล้วก็กับอาวเพิ่นก็ขนกองไปพี่น้องเอ้ยกองบักใหญ่หนึงเลยแล้วจะน้อยเฮาก็จะได้เอาขึ้นรถตอกแล้วก็เอาลงไปใส่สวนกาแฟตอนนี้เฮาก็กำลังเอาขึ้นรถตอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาสิเอาลงคนลงไปใส่ไห้ไห้ไห้ก็อยู่ลุ่มก็บ่ได้ใกล้ดอกไห้ก็ได้
ฉันมันเป็น
มานี่
เกะดักเจิง
พอแล้วเนาะ
ไม่บอกไม่ได้
อืม
ไม่บอกไม่ได้
อู้
มัดดีได้ตึนมาแห่เอาไหมทับคอเลย ดวงไปบน
ไปก็นั่งดิน
พ่อบ่ลูก
อุ้ยดิ
ตอนนี้ก็เอาอันขี้แกบหรือว่าฝุ่นกาแฟขึ้นรถตอกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาก็สิเอาลงไปใส่สวนก่อนบัดนี้ ตอนนี้ก็เฮาก็ลงมาฮอดสวนกาแฟนะเดี๋ยวเฮาก็สิเอาฝุ่นลงไปยายใส่ก่อนยายใส่ก็ใส่ตามร่องมันนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันมันเริ่มจะบ่งามนะเฮาก็ต้องใส่ฝุ่นนะนะกาแฟก็ได้อันกกใหญ่ๆสิเป็นกาแฟกลางแต่ว่ากกน้อยนี่สิเป็นกาแฟน้อยพี่น้องเอ้ยมันมีสะมีหลายสายพันธุ์แต่ว่าแม่น้องโซก็บ่ฮู้ดอกฮู้แต่ว่ากาแฟกลางกับกาแฟน้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิคุมยายใส่ก่อนเพราะว่าอันจะรอมันสิค่ำนะตะเวนมันก็ยับลงยับลงนะส่วนเอามันก็สิยายเฮายายตามร่องมัน โอ้โอ้ ตอนนี้กาแม่น้องโซก็ใส่ฝุ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็บ่ทันได้แล้วดอกสวนก็ได้ แต่ว่ามันเบิดในรถนะเฮาต้องขึ้นไปเอาใหม่แต่ว่าตะเวนก็ยับลงยับลงไก่ค่ำแล้วเฮาก็สิพักผ่อนก่อนหั้นนะเดี๋ยวแม่น้องโซกเมื่อก่อนบัดนี้เมื่อพ่อแม่น้องโซกอยู่เฮือนผู้ใดบัดนี้ตอนนี้กาแม่น้องโซกก็ขึ้นมาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็สิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเพราะว่ามันก็ใกล้สิค่ำแล้วหั้นนะ เดี๋ยวแม่น้องโซกก็สิหาเฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเพราะว่ามื้อนี้ก็ซีนหมูพี่น้องเอ้ยได้ซีนหมูมาเพราะว่าแม่น้องโซก็บ่ได้ไปหาหยังหั้นนะมื้อนี้เพราะว่าใส่ฝุ่นกาแฟก็เมื่อยแล้วเฮาก็เลยบ่ได้ไปหาหยังไล่ซีนหมูพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซก็สิแกงแกงใส่ผักใส่ผักกะอีแม่แล้วก็เก็บมาไว้เรียบร้อยได้ผักก็ดิ เดี๋ยวสิซอยแล้วก็แกงพี่น้องเอ้ยแกงใส่ผัก เพราะว่าบ้านพ่อน้องโซกนี่เว้าเรื่องผักหญ้านี่ก็บ่บ่อึดกินพี่น้องเอ้ยคันเว้าเรื่องผักแต่ว่าคันเว้าเรื่องสิไปหาปูหาปลาก็บ่มีบ่อนหาหรอกพี่น้อง มีกับพุ่นแหละอยู่ห้องกินผู้ส่วนหลายกะปลาเขาเจ้าหาก็บ่แม่นสิคือแบบแบบอันนั้นไดแบบปลาบ้านอื่นเพราะว่าอันเพราะว่าปลาทางนี้มีแต่ปลาหากกล้วยพี่น้องเอ้ย ซี้นหมูกะซอยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่น้องโชคก็สิมาตำหมักพริกก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องโชคสิแกงเอาแกงใส่ผัก หมักพริกก็ใส่สีได้หลายเติบเนี่ยเพราะว่าอันทางนี้เขาเจ้าอยากมักกินเผ็ดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางบ้านแม่น้องโชคน่ะบ่ค่อยกินเผ็ดปานใดเพราะว่ายายเราบ่มักเผ็ดเพราะว่าเราเป็นกระเพาะแต่ว่าทางนี้นะปู่แม่น้องโชคเรามักเผ็ด ใส่ได้หลายเติบจักหน่อย ใส่ผักเทียมจะหน่อยพอได้ รับข้าว โอเคบักพริกก็ตำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสิไปขัวซี้นหมูก่อนบัดนี้ เดี๋ยวเอาซี้นหมูใส่ ขัวสิไข่ใส่ เฮาขัวให้มันหดก่อนแล้วเฮาก็จั่งเอาน้ำใส่แล้วเฮาก็ทำการแกงเพราะว่าเฮาขัวให้มันหดนี่เพื่อให้มันรับข้าวพี่น้องเอ้ย ขัวใส่กันกับอัน ใบหัวสิงไคหรือว่าใบตะไคร้ ส่วนหม้อก็ให้อาเราคนเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิเอาผักไปล้างก่อน เดี๋ยวล้างผักก่อน ผักก็ผักไปงัวพี่น้องเอ้ย ผักไปงัวหลาย เพราะว่าอีเมลเราเก็บไว้เตรียมไว้ให้เพราะว่าแม่น้องโซก็เฮ็ดเวียกมาค่ำก็บ่ได้ไปหาหยังมากินหั้นนะ ส่วนผักกะล้างเรียบร้อยเด้เดี๋ยวแม่น้องโซไปเบิ่งหม้อก่อนเพราะว่าจักอาเพิ่นคนไปฮอดไสแล้วจักสุกแล้วจักยัง ส่วนหม้อกะอาเราคนก็สุกเรียบร้อยเด้เดี๋ยวเราสิทำการปรุงบัดนี้ เดี๋ยวเอาบักพริกใส่ก่อน หลังจากเอาบักพริกใส่แล้วก็ปรุงเกลือเป็นนัวบัด เป็นนัว เกลือ ตามด้วยผัก เดี๋ยวเราคนอีกจักหน่อยเราจังสิมาซีมเอา ปาดหม้อกระพดเลยเดี๋ยวมันต้องโซกซีมมาก่อนอุ้ยซีมตอนพุ่นเนาะมันจะสู่รสชาตินี่ โอเคเดี๋ยวปรุงก่อน เดี๋ยวตักก่อน ปาดแกงหมู แกงซี้นหมูใส่ผัก นี่พี่น้องกับข้าวแลงแม่น้องโซกมื้อนี้กะแกงซี้นหมูใส่อันผักเป็นนัวมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงแม่น้องโซกเด้อ
ไม่มีตังค์
มันมีแต่บักมอนบ่ไปกับเมีย ได้เงินจังกินเลยหาเงิน
จะจบ
กินผักตบมันก็สิแซ่บคือกันผักตบกะ
กินข้าวกัน
อ้าวแล้วมีตอนหมก
อยากไปเที่ยวเนาะ คนจะพาไป ไปก็ห่อแล้ว
วันที่ไปเที่ยว
เที่ยวอยู่ไทยเหรอ
ไปนะ ใช่
ไปเยี่ยม
แต่อยู่แต่นอน เป็นบ่ปาก
ตอนนี้กาแม่น้องโซก็ได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วคลิปนี้กะเอาเพียงสำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอแม่น้องโซใหม่ผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้องโซเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการได้คลิปต่อไป ส่วนที่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆแม่น้องโซก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามให้แม่น้องโซในเด้อพี่น้องเด้อ